สวัสดีค่ะ เชฟโรเลต colorado นะคะ สี่ประตูค่ะ เป็นโฉมของไฟตาสองชั้นนะคะ รถยนต์ปี ศูนย์สี่ เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบค่ะ ทรงสวยอัตราการเร่งดี ราคาไม่แพงนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน บาท เกียร์ธรรมดาค่ะ เข้าชิด กระจกเป็นไฟฟ้าทุกบาน พวงมาลัยเพาเวอร์ แอร์เย็นดูดีมีสไตล์นะคะ รถสวยพร้อมใช้ค่ะ ช่วงล่างดีขับทางไกลได้สบาย ล้อแม็กซิ่งๆนะคะ ดอกยางก็ยังดีทั้งสี่เส้นนะคะ ภายในตามรูปนี้เลยค่ะ ใช้งานได้ปกติขับขี่ได้ปกตินะคะ ภาษีพรบปี หกหก ค่ะ เล่มครบพร้อมโอนนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะคะ สี่ประตู เครื่องดี เชื้อเพลิงเป็นดีเซลนะคะ มีเทอร์โบด้วยค่ะ อัตราการเร่งดีนะคะ รถยนต์คันนี้อยู่ที่รังสิตนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ สอบถามข้อมูลหรือต้องการนัดดูรถนะคะ สายตรงเข้าไปได้เลยค่ะ เพราะทางเราเพียงมาแนะนำให้ชมเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่ผู้ขาย และไม่ใช่นายหน้า ในวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ